พาท่านตั้มมาสนามหลวงฮะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาไหว้พระเขี้ยวแก้ว
พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว ที่ท้องสนามหลวง
ดูดูดู ดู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  นี่นะครับจะไปไหนกันครับไปห้องน้ำกันก่อนนะครับก่อนเข้างาน
มีแต่ผู้ชายหรือเปล่าอ่ะ
ผู้หญิงก็น่าจะมีนะนี่ไงอันนี้ของผู้ชายฮะ นี่ผู้หญิงอันนี้ของผู้หญิง นี่ของผู้ชายโอเคไปคุณเข้าก่อน นี่นะฮะตรงด้านหลังนะครับก็จะเป็น ห้องสุขานะครับซึ่งเป็นรถสุขานะครับก็จะมีให้บริการ คนที่มาด้วยนะฮะจริงๆมันจะมีทั้งหมด2ฝั่งนะ จะมีด้านฝั่งด้านหลังของสนามหลวงนะครับกับฝั่งที่เข้าไปในงานแล้วนะครับก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะฮะซึ่ง2อย่าง2จุดเนี้ย มันอยู่คนละจุดเลย ไอ้รถที่ขับเข้ามาในงานเนี่ยอันนั้นคือจุดตรงกลางนะครับของสนามหลวงนะครับ ว่าไงครับคุณปวดฉี่ไหมครับ ตั้นปวดฉี่ไหมครับ ว้ายเดี๋ยวกล้องเหรอ โอเคเดี๋ยวให้ดูกันต่อ ด้านในนะครับตรงนี้มันจะเป็นพวกลานจอดรถนะครับเวลาเรา มาจอดรถเนี่ยให้ขับเข้าทางธรรมศาสตร์ อะไรจะมาพากเหรอ <laughs> โอเคก็คือเวลาเราขับรถเข้ามาเนี่ยก็จะเข้าจากทางธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ เนี่ยเข้ามาประตูนี้นะครับด้านในนี้มันจะเป็นลานจอดรถเต็มเลย มีรถ เยอะแต่ว่าหาได้เรื่อยๆนะครับตอนที่เราถ่ายกันอยู่นี้ประมาณช่วง 6:30 นะฮะ 6:00 6:30 นะครับก็ยังสามารถหาที่จอดได้สบายมากนะครับ มาถ่ายวิดีโอแล้วเอาจุกออกได้ปะ เดี๋ยวไม่หล่อนะ เอาออกเอาออก เอาออกดิ แต่งับไว้อย่างนี้อ่ะไม่หล่อเลย ดู ตีด้วย จับก็ไม่ได้ อ่ะเจ็บมือเองปะล่ะเห็นปะล่ะ ดีเดี๋ยวออกคลิปก็คือให้ ใส่จุกออกคลิปเลย ดีไหมดีไหมไม่หล่อเลย ไม่คูลเลย ไม่สนใจละสนใจมอไซค์ แต่มอไซค์ที่ตำรวจข้างหลัง โอเคเรียบร้อยเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะฮะ ไปเดี๋ยวไปเดินเข้างานกัน นี่นะฮะเขาจะมีโต๊ะนะครับสำหรับ ทานอาหารด้วยนะ คือจะบอกว่าจัดค่อนข้างดีเลยอะนะครับตอนนี้ตอนเย็นแล้วยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่แต่ว่าฝั่งนู้นน่ะจะคนเยอะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันว่ามีร้านอะไรน่ากินมั่ง อ่ะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูของกินนะครับตรงนี้ ว่ามีร้านอะไรบ้างนะก็เดี๋ยวไปแบบไวๆนะครับ นี่ฮะทับทิมกรอบ ข้าวเกรียบ นะครับสาหร่ายนะ นี่มีข้าวมันไก่โกป๊อกด้วยนะครับขาหมูหนองแขม มีขนมจีบนะครับนี่มีอาหารมีข้าวกล่องด้วย กระเพาะปลา หมูย่าง แล้วก็ลูกชิ้นหมูนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นหมูกรอบนะครับ นี่โอเคหมดละ นี่นะฮะก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ พระเขี้ยวแก้วนะฮะ นี่ของจริง
พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว
ไปเข้า นี่ทุกคนมาต้องพกบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ เข้าตรงนี้ป่ะอ๋อยังไม่ใช่ นี่ทางออกโอ้ทางเข้าอยู่นู่นเลยเหรอ โอเค นี่ฮะ เราต้องเดินมาเข้าตรงนี้ นี่นะครับอันนี้จะเป็นคิวเข้านะ โอ้เราต้องเดินไปเข้าตรงนู้นเลย เฮ้ยแต่ขณะที่เดินน่ะฝั่งนี้ไฟสวยดีนะ
ตอนนี้เขามี Night Museum ด้วยนะ ที่พิพิธภัณฑ์เมื่อกี้เนี่ย มี Night Museum จัดแสดงแสงสีเสียง
เหรอ
ถึงวันที่ 31 ธันวา
นาน
แต่ว่าอยู่ตรงข้ามนะ
โอเคตอนนี้เรากำลังจะเข้าคิวนะฮะอันนี้จะได้ VIP นะครับเพราะเป็นเด็กนะฮะส่วนจริงๆเนี่ยเขาจะมีที่นั่งตรงนี้ให้ แต่ก็ตอนนี้มันไม่มีคิวแล้วก็วิ่งสบายๆ อ๋อนี่คือก่อนจะเข้าต้องแบบนั่งก่อนว่ะ นี่นะฮะด้านหน้าดูด้านหลังนะ
วางฝากของจะอยู่ด้านข้างเต็นท์สีน้ำเงินนะครับ รบกวนถ่ายรูปของฝากของท่านไว้ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกในการมารับคืนนะครับ รบกวนถอดหมวกถอดแมสแว่นกันแดดสีดำออกก่อนนะครับ ถอดหมวกถอดแมสแว่นดำออกก่อนนะครับขวดน้ำอาหารเครื่องดื่มห้ามนำเข้านะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการตรวจค้นกระเป๋านะครับ
เรียบร้อยผ่านแล้วนะฮะนี่เดินตามเข้ามาเลย นี่ครับเราก็จะได้เป็นตัวนี้นะ บทสวดแล้วก็ได้ดอกบัวมาอันหนึ่ง ตอนนี้แอสตันกลับมาอยู่ข้างในแล้ว นี่นะครับนี่ตอนเลิกกันเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตรงนี้ได้ด้วยนะสวย อ่ะเดินเข้ามาดูว่าเป็นยังไงนะครับ โห เฮ้ยคือจัดงานดีมาก ดีกว่าที่คิด มากเลย คืออุณหภูมิตอนนี้ประมาณ 20 ปลายๆนะครับเย็นกำลังดี สวยด้วยอ่ะ โอ้สบายมาก นี่นะครับ เจอแล้วอุ้ยเจอแล้ว โกโก้ฮะโกโก้
ไปเราไปไหว้กันก่อนเนาะให้เสร็จสิ้นแล้วค่อยมาถ่ายรูปเนาะ
ได้ โอ้ยอากาศแบบดีว่ะ
ใช่ พี่ตั้มเป็น VIP แล้วดูดูดู
โอ้โหนี่ฮะ
โอ้ทุจ้า
ตั้งป้อมไหว้ก่อนเลย
ทุจ้าตั้งแต่ยังไม่ถึงเลยลูกเอ้ย
<laughs> ตั้งป้อมไหว้ก่อนเลยเหรอ
ไหว้ตั้งแต่ยังไม่ถึงเลยลูกเอ้ย
โอ
รอ้ก่อนครับเดี๋ยวแม่พาไปวนครับลูกไปเวียนเทียน
เชิญผู้เข้าร่วมสักการะพระบรมสารีการน้ำดื่มอยู่หลังจุดประชาสัมพันธ์4ค่ะ ซึ่งเป็นรถประปาดื่มได้คันสีฟ้านะคะ ท่านสามารถไปดื่มน้ำตรงบริเวณนั้นได้ค่ะ และตรงจุดบริเวณทางออกด้านซ้ายมือนะคะ จะมีเต็นท์น้ำดื่มให้บริการค่ะ ท่านสามารถดื่มน้ำตรงจุดบริเวณเต็นท์ซ้ายมือตรงบริเวณทางออกได้นะคะ เมื่อท่าน
นี่นะครับมาถึงแล้วข้างหน้าเรานะฮะก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับหรือพระเขี้ยวแก้วนั่นเองนะฮะ
น้ำดื่มท่านสามารถ
ตอนนี้นะครับทุกคนก็จะมาสวดกันตรงนี้นะครับ นี่
เรียบร้อยแล้ว
แอตตันสวดรอแล้ว
ขอความร่วมมือ น้ำแก้วน้ำตรงจุดที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้
ไหนตั้นสวยไหมสวยไหม
สวยจังเลยลูก สวยมากเลย พระราชวังที่เจ้า
ผมว่าอยู่เลน ผมว่าอยู่เลนนอกไว้เลนนอกไว้ <laughs> มาอยู่เลนนอกไว้ จะได้กลับไหมเนี่ยวันนี้ อ้วง
ลงไปยังทางออกได้เลยค่ะ พอท่านออกไปแล้วนะคะ ท่านก็จะพบเต็นท์สีขาวซ้ายมือค่ะ เป็นจุดจำหน่ายอาหารให้กับประชาชนอยู่นะคะสำหรับท่านใดค่ะที่รู้สึกว่าหิวนะคะ สามารถไปรับประทานอาหารณบริเวณนั้นได้ค่ะ
เอาวิ่งมา
สำหรับท่านใดนะคะที่มองหาจุดบริการน้ำดื่มค่ะสำหรับจุดบริการน้ำดื่มจะมี 2 จุดด้วยกันค่ะจุดแรกก็คือด้านข้างดิฉันเลยนะคะ เป็นรถสีฟ้าค่ะน้ำประปาที่สะอาดดื่มได้จากการประปานครหลวงสามารถมาดื่มณจุดบริการไปเลยนะคะดื่มเสร็จทิ้งแก้วณจุดบริการให้เรียบร้อยไปเลยนะคะ ไม่ต้องนำเข้างานนะคะ จุดที่2ค่ะจะอยู่บริเวณด้านทางออกซ้ายมือเลยนะคะ ด้านทางออกซ้ายมือนะคะ จะเขียนว่าจุดบริการน้ำดื่มค่ะนะคะ ท่านสามารถดื่มณจุดบริการเท่านั้นเลยนะคะที่
อ่ะโอเคแม่แชะให้อ่ะ อ่ะลุกขึ้นมาลูกอ่ะมา โอ้ยโอเคได้ครับ แชะยัง แชะอ่ะพร้อมยังอ่ะ อ๋อทุจ้าโอเค
นี่นะฮะตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ก็คนก็ยังทยอยมาอยู่นะ เนี่ยที่จอดก็ยังสบายๆนะครับ ตอนนี้มาก็ เข้ามา ได้เลยนะครับ รถก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าน้อยแล้วนะฮะ โอเค ก็ ยังไง งานนี้ก็ยังจัดอยู่นะครับ ใครสะดวกมาก็ มาไหว้กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ เดินเข้ามา
อ๋อ เบลมันสายอาหารจีนอยู่แล้วไง ใช่คือ ไอตอนนั้นก็แบบกินอะไรง่ายๆไอเราก็จะกินอะไรวะ ซอยใหญ่เลย
โอ้โห เป็นแมวกวัก